สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส้มสมศรีสะใภ้ยูเคนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ส้มอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้แม่ส้มมีอะไรมานำเสนอเอ่ย มาดูกันเลยค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้แม่ส้มพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชม ดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ดูสิคะ มีทั้งสีขาวสีม่วง สีเหลืองสลับกันไปนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษจะเข้าฤดูสปริงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดอกไม้ใบหญ้ากำลังผลิดอกออกบานเชียวค่ะ เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูเกสรสิคะ เกสรจะเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ เขาเรียกว่าดอกดัฟฟาเดลนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เขายังออกดอกไม่เต็มที่นะคะ ดอกดัฟฟาเดลจะออกดอกช่วงต้นเดือนมีนาถึงปลายเดือนเมษานะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มจะเก็บภาพความสวยความงามมาฝากนะคะ ท่านผู้ชมค่ะพุ่มช่อนี้ก็จะมีแต่ดอกตูมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดอกตูมรอเวลาเบ่งบานค่ะ บรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือ อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะท่านผู้ชมค่ะ บรรยากาศยามบ่าย ที่สวนสาธารณะประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้ยังไม่เห็นมีแดดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะดูอึมครึมอึมครึมนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมแล้วคือบรรยากาศดีมากค่ะ ที่สวนสาธารณะก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เครื่องออกกำลังกายประเทศอังกฤษค่ะ อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าเอ่ย นู่นค่ะ เหมือนเขาทำบ้านไว้ให้นกหรือว่ากระรอกค่ะ ว้าว น่ารักเชียวค่ะท่านผู้ชม สีฟ้าๆเห็นไหมคะ ว้าว ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะ แม่ส้มถูกใจ ดอกไม้กลุ่มนี้จังเลยค่ะ ดูสิคะ สีม่วงสลับสีขาว ว้าว สวยมากเชียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว้าว สวยมากเชียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ คาดสายตากับดอกไม้กลุ่มนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ คือตอนนี้เขายังไม่บานเต็มที่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะดูเหมือนดอกตูมๆ ท่านผู้ชมมองเห็นเกสรข้างในไหมคะ เกสรจะออกอ่าเป็นสีส้มๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะ สวยไหมคะ ดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ตอนนี้เขายังไม่บานเต็มที่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นดงดอกไม้เลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ คือตอนนี้ดอกดัฟฟาเดลดอกสีเหลืองๆนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะ แต่ดูต้นเขาเกิดแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะ ดงดอกไม้ค่ะ ที่สวนสาธารณะนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด แม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ส้มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ